ประการแรกก็คือโครงสร้างเนี่ยสรพ.ได้ออกแบบ ในส่วนของ เขตนะครับก็ให้มีผู้อำนวยการศูนย์มีผู้จัดการแล้วก็มี กรรมการแล้วก็สร้าง ผู้ทรงคุณวุฒิในระดับพื้นที่ไม่ว่าเป็น Quality Control QC หรือ พี่เลี้ยงนะครับในการไปขับเคลื่อน ในจังหวัดที่รับผิดชอบก็คือ4จังหวัดนะครับให้มีการดำเนินการ บริการ ในส่วนของพันธกิจนั้นเนี่ยให้เกิดคุณภาพตามมาตรฐาน ของ มาตรฐานของสถานบริการนะครับ คือเราเอ่ยถึงรพสตเนี่ยจริงๆ ภาพใหญ่คือระบบ ปฐมภูมินะครับคำว่าระบบปฐมภูมิเนี่ยมองในพื้นที่ของส่วนตำบล พอตำบลประกอบกันก็คือเป็นระบบใหญ่ทั้งอำเภอแต่เป็นเนื้องานในส่วนของปฐมภูมิ ซึ่งถ้าเรามองแบบในมุมมอง ภายนอกเข้ามาเนี่ย ในตัวอำเภอเราจะเห็นโรงพยาบาลอำเภอ แต่ในตัวตำบลเนี่ยเราจะเห็น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ตัวนี้ เป็นตัวแทนของหน่วยบริการที่เล็กที่สุดในระดับตำบล แต่คำว่าระบบ สุขภาพปฐมภูมินั้นไม่ได้เพียงการให้บริการบนรพสตนะฮะ คือในพื้นที่ตำบลทั้งหมดไม่ว่างานส่งเสริมสุขภาพ งานป้องกันโรค งานรักษา อย่างพี่น้องประชาชนจะสัมผัสงานรักษาได้ง่ายเช่น เวลาประสบ อุบัติเหตุ มีบาดแผลแล้วมาเย็บแผลที่รพสต หรือมีไข้มีไม่สบายตัวปวดหลังปวดเอวอันนี้คือ part งานบริการนะครับ แล้วก็งานฟื้นฟูเพราะฉะนั้น4งานนี้เนี่ยจะต้องเกิดขึ้น ดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนในตำบล โดย ถ้าเอ่ยถึงปฐมภูมินั้นเนี่ยอยากจะเท้าความถึงกฎหมายนะครับรัฐธรรมนูญ <coughs> และก็พรบปฐมภูมิ ซึ่งได้กำหนด ให้สิทธิพี่น้องประชาชนเนี่ยได้เข้าถึง ตั้งแต่มีทีมหมอครอบครัวมีแพทย์มีพยาบาลมีเภสัชมีทันตกรรมตามสัดส่วนประชากร ทีนี้โยงไปถึง ในส่วนการรับรองคุณภาพมาตรฐานเนี่ยทางสรพ.หรือแฮกที่ดูแลในนามเขต ได้คลอดมาตรฐาน ระบบปฐมภูมิขึ้นมาซึ่งสอดคล้องกับกฎหมายซึ่ง กฎหมายนั้นเนี่ย ทำให้ผู้ที่มีหน้าที่เนี่ยต้องให้บริการพี่น้องประชาชนให้ครบถ้วนตามสิทธิ์ของพี่น้องประชาชน ส่วนมาตรฐานนี้ก็เป็นการ เสมือนหนึ่งเป็นคู่มือให้ดำเนินการให้พี่น้องประชาชนนั้นได้รับความไว้วางใจว่า เราได้ทำหน้าที่ ตามพรบ แต่มาตรฐานนั้นมีผู้มาให้การรับรอง แม้นพี่น้องประชาชนก็สบายใจนะครับงั้นถ้าผมจะสรุปก็คือว่าระบบปฐมภูมิในพื้นที่ตำบลนั้นเรามีกฎหมายรองรับก็คือพรบปฐมภูมิ ซึ่งผู้ที่มีหน้าที่ต้องจัดบริการให้ แต่ถามว่าได้มาตรฐานไหม แล้วเป็นที่เชื่อถือได้ไหม มีมาตรฐานคุณภาพบริการประถมภูมินะครับ โดยสรพหรือแฮกซึ่งได้มา ขับเคลื่อนให้ผู้ที่มีหน้าที่เนี่ยได้ทำให้ได้มาตรฐานนะครับ คือย้อนไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เราได้รับความกรุณาจากสรพ ได้ลงมาบูรณาการกับแฮกนครชัยบุรี แล้วก็โดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ผมเองในฐานะอีกหมวกใบหนึ่งนอกจากผู้อำนวยการศูนย์แฮกเนี่ย ก็คือในแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ผมได้ให้นโยบายแนวทางกับสาธารณสุขอำเภอ พี่น้องผอ.รพสต.ว่า เป็นเรื่องที่ดีและควรทำเพราะฉะนั้น ถือเป็นแนวทางหรือเป็นการเชิญชวนเป็นนโยบายว่าควรทำเพราะฉะนั้นก็เลยมี จำนวนรพสต.ในเขตโคราชเราร่วมกับอีกหลายจังหวัดในเขต9นครชัยบุรีนะครับถ้าดูจำนวนแล้วเนี่ยศูนย์แฮก ต่างๆที่นี่อาจจะมีรพสต.ที่เข้าร่วมในการทำมาตรฐานตัวนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าในระยะที่สุดเนี่ยต้องทำทุกที่ เพราะว่าเราทำหน้าที่ตามกฎหมายปฐมภูมิ แต่ถ้าบอกพี่น้องประชาชนว่ามีคุณภาพไหมก็ต้องอาศัยผู้มารับรองมาตรฐานคุณภาพปฐมภูมิตัวนี้นะครับ